ก้าวแรกสู่การค้นพบมนุษย์ต่างดาว สหรัฐยอมรับแล้วคลิป UFO เป็นของจริง
The whole fleet of them. Look on the ASA. The wind's 120 knots to the west. If there's like, look at that thing!
ไฟป่า World War III ฝุ่น PM 2.5 โควิด -19 จะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นไปกว่านี้อีกคะนอกจากเอเลี่ยนบุกโลกค่ะทุกคน ซึ่งมันอาจจะกำลังเกิดขึ้นจริงแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมา กระทรวงกลาโหมของสหรัฐ หรือว่าที่เรียกกันว่า pentagon ได้ออกมายอมรับว่าคลิปวิดีโอที่ถ่ายติดอากาศยานลึกลับ หรือที่เรียกว่า UFO เป็นของจริง ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายด้วยกล้องอินฟราเรดของเครื่องบินขับไล่ F-18 Super Hornet โดยนาวิกโยธินกำลังหัดขับเครื่องบินกันอยู่ แล้วก็พบวัตถุประหลาด โดยคลิปวิดีโอเหล่านี้ไม่ได้ถูกตัดต่อใดๆ เดี๋ยวเราไปดูคลิปทั้ง 3 คลิปกันเลยค่ะ
Whole fleet of them. Look on the ASA. My gosh.
คลิปแรกเป็นคลิปที่พบวัตถุปริศนากำลังบินอยู่ และนักบินก็ได้ขับไล่ตามวัตถุปริศนานั้นไป จะเห็นว่านักบินได้มีการพูดว่ามันสามารถหมุนได้ด้วยนะคะ ซึ่งจากคลิปนี้เนี่ยวัตถุนั้นจะต้องมีความเร็วสูงมาก เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราบินเครื่องบินขับไล่แล้วเราพบวัตถุหนึ่งแล้วเราสามารถตีคู่มันไปได้แปลว่าความเร็วมันต้องพอๆกัน เพราะถ้าความเร็วมันไม่พอกันเนี่ยเราจะต้องเข้าหาวัตถุหรือว่าวัตถุจะต้องเข้าหาเรานั่นเองค่ะ เราไปดูคลิปที่ 2 กันเลยค่ะ คลิปที่ 2 มีวัตถุแวบเข้ามาในหน้าจอ แล้วนักบินก็ได้กดล็อกเป้าหรือว่า auto trace วัตถุนั้น การล็อกเป้าหรือ auto trace ก็เหมือนเวลาที่เราจะโจมตีอะไรค่ะ แล้วเราก็ล็อกเป้าไว้เพื่อจะโจมตี นั่นก็คือ auto trace นั่นเองค่ะ ส่วนคลิปที่ 3 ก็คือเห็นวัตถุประหลาดบินอยู่ไกลๆ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ วิดีโอสั้นๆ ทั้ง 3 ชุดนี้เป็นปรากฏการณ์ทางอากาศยานที่ไม่สามารถอธิบายได้ หรือที่เราเรียกกันว่า UFO นั่นเองค่ะ แต่จริงๆ แล้วคลิปทั้ง 3 คลิปนี้ได้ถูกถ่ายเมื่อปี 2004 กับปี 2015 และได้มีการถูกเผยแพร่ออกมาในช่วงปี 2017 ถึง 2018 โดย New York Times กับ The Star Academy of Art and Science ซึ่งเขาเป็นทั้งสื่อแล้วก็องค์กรเอกชนที่เฝ้าติดตามปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติต่างๆ บนโลกใบนี้ แต่ตอนที่คลิปถูกเผยแพร่ไปเมื่อปี 2017 กับ 2018 กระทรวงกลาโหมสหรัฐออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง แต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมสหรัฐได้ออกมากลับคำพูดว่าคลิปทั้ง 3 คลิปนี้เป็นความจริงค่ะ ซึ่งเขาได้ให้เหตุผลการออกมาเผยแพร่ในครั้งนี้ว่าคลิปได้ถูกลดขั้นความเป็นความลับทางราชการแล้ว ก็เลยออกมาเผยแพร่ได้นั่นเอง ซึ่งวิดีโอเหล่านี้ทำให้สหรัฐเบิกงบมาถึง 22 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อเอามาจัดตั้งโครงการพิสูจน์ตรวจสอบวัตถุปริศนาภัยคุกคามจากนอกโลกนี้ค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มีการยืนยันว่าภาพถ่าย UFO เป็นของจริงยืนยันโดยรัฐบาลสหรัฐ ไม่ใช่ภาพตัดต่อหรือว่าภาพที่คนเอามามโนกันเหมือนแต่ก่อนแล้ว มันก็น่าตื่นเต้นนะคะว่าสหรัฐจะมีอะไรที่เก็บงำอยู่อีกไหม เพราะว่าอันเนี้ยตั้งแต่ปี 2004 2015 แล้ว เขาจะมีข้อมูลอะไรที่เก็บงำอีกหรือเปล่า แล้วข่าวลือ Area 51 อาจจะเป็นความจริง ว่าเขาอาจมีการสืบวิจัยค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับเอเลี่ยนอยู่ก็เป็นได้ค่ะ ซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ช็อกไปทั่วโลกมากๆเลย แล้วหลายๆประเทศเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ได้ออกมาตรการข้อกำหนดเตรียมพร้อมการเผชิญหน้ากับ UFO แล้วค่ะ ซึ่งการค้นพบ UFO เนี่ยมันจะส่งผลอะไรได้บ้าง มันส่งผลได้หลายอย่างมากๆ โดยเฉพาะเรื่องความก้าวหน้าของมนุษยชาติ อย่างแรกเลยคือการใช้พลังงาน โดยการแบ่งอารยธรรมของสิ่งมีชีวิตตามความสามารถในการใช้พลังงานของสิ่งมีชีวิตตามเกณฑ์ของ The Kardashev Scale ได้แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ประเภทแรกคือสามารถใช้พลังงานทั้งหมดบนดาวที่พวกเขาอยู่ ซึ่งมนุษย์เนี่ยเกือบจะอยู่ type นี้แล้วนะคะ ก็คือเกือบจะใช้ทรัพยากรทั้งหมดบนโลกได้แล้ว ส่วนประเภทที่ 2 ก็คือสามารถใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์ได้ ประเภทที่ 3 คือสามารถใช้พลังงานจากกาแล็กซี่ ซึ่งการที่เราเจอ UFO นั่นหมายความว่ามนุษย์ต่างดาวน่าจะเป็นประเภทที่ 3 ที่สามารถใช้พลังงานจากกาแล็กซี่สามารถเคลื่อนย้ายผ่านกาแล็กซี่ได้ค่ะ เราอาจจะสามารถเรียนรู้เทคโนโลยีของเขาสามารถนำมาปรับใช้ได้ด้วย ซึ่งการที่เรานำมาปรับใช้ เราอาจจะสามารถเคลื่อนย้ายผ่านกาแล็กซี่ได้เหมือนกัน อาจจะหมายความว่าเราสามารถเข้าไปใช้ทรัพยากรดาวดวงอื่นได้ หรือว่าเราสามารถเข้าไปอยู่อาศัยที่ดาวดวงอื่นได้ เพราะตอนนี้นะคะ ดาวอังคารอาจจะไม่ใช่ที่อยู่อาศัยที่ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าหลาย ๆ อย่างไม่เหมาะกับการอยู่อาศัย แต่ก็ยังมีดาวอีกมากมายบนกาแล็กซี่ที่เรายังไปไม่ถึง แต่ว่าอาจจะเหมาะกับการอยู่อาศัยมากกว่า ซึ่งถ้าเราสามารถไปถึงได้ มนุษยชาติอาจจะมีทรัพยากรที่ไม่จำกัดอีกต่อไป แล้วทุกคนคิดว่ายังไงบ้างคะ คิดว่าคลิป UFO นี้เป็น UFO จริง ๆ หรือว่าเป็นวัตถุอะไรก็ไม่รู้ที่อาจจะไม่ใช่ UFO หรือว่าถ้าคิดว่า UFO มีอยู่จริง มนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ส่วนตัวออยเนี่ยคิดว่ามีจริงค่ะ เพราะว่าจักรวาลเรากว้างมากแล้วโลกเราเกิดจากปรากฏการณ์บิ๊กแบงซึ่งปรากฏการณ์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นครั้งเดียว มันสามารถเกิดขึ้นได้ทั่วกาแล็กซี่เลย แต่ว่ามันอาจจะห่างกันมากจนไม่สามารถเจอกันได้ แต่ก็ไม่แน่นะคะว่ามนุษย์ต่างดาวอาจจะล้ำหน้าล้ำสมัยจนสามารถหาทางมาเจอเราได้ ไม่แน่นะคะ ตอนนี้มนุษย์ต่างดาวอาจจะกำลังจับตามองดูเราอยู่